ให้เร็ว ผมกลัวเหลือเกิน กลัวว่ามันจะขึ้นไปเร็วกว่านี้ ขึ้นแรงกว่านี้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะนักคาดการณ์เขาคาดคะเนนะครับว่าในปี 2030 เนี่ย ตอนนี้ปีนี้ปี 2025 นะ 2025 ทุกท่านครับ ปี 2030 คาดการณ์ว่าเหรียญ BNB จะพุ่งทะลุไปถึง 5,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 150,000 160,000 บาท อยู่กลางๆช่วงนี้นะครับ ทุกท่านจาก 30,000 บาทนะมันขึ้นไปแสนกว่า แล้วไม่ถือวันนี้แล้วท่านจะรอไปถือตอนมันแสนกว่า หรือว่ายังไงครับ <laughs> ต้องรีบเข้ามาถือนะครับ ต้องบอกพี่น้องเราให้เร็วนะครับ นี่คือโอกาส แล้วทำยังไงล่ะจะได้ถือครอง พานุพลทำยังไงจะได้ถือครองเร็วๆ ทุกท่านฟังเรื่องนี้นะครับ ระบบ C3 เนี่ยนะครับ C3 นะครับ ไม่ใช่ CM3 เนาะ <laughs> พี่ต้นโค้ชต้นอาจจะจำผิดชื่อเนาะเป็น C3 เฉยๆ ไม่มี CM3 นะ C3 นะครับ C3 เนี่ยเขาเขียน Smart Contract ขึ้นมา เพื่อให้พวกเราเนี่ยสร้างชุมชนแล้วเขาจะตอบแทนด้วยผลด้วยเหรียญ BNB ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้ามาง่ายมากใช้เงินเพียงแค่ 200 กว่าบาทนะครับ ในการเข้ามาเป็นเจ้าของ Smart Contract นะเราใช้เงินแค่นิดหน่อยนะครับ มาเป็นเจ้าของ Smart Contract เป็นเจ้าของแล้วจะต้องทำยังไงให้มันได้เงิน ให้มันได้ BNB มาถือของจะต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวละทีนี้ผมจะขออนุญาตแชร์หน้าจอเข้าเรื่องเลยนะครับว่าวันนี้สิ่งที่เราเกี่ยวข้องเนี่ยมันสำคัญมาก แล้วก็ที่แน่ ๆก็คือวันนี้เราต้องรีบพาคนของเราเข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับอ่ะสิ่งที่เรากำลังจะเกี่ยวข้องวันนี้นะครับ แน่นอนว่าระบบ C3 นะครับ เป็นระบบ Smart Contract ที่พร้อมที่จะให้พวกเราเข้าไปถือเข้าไปเป็นเจ้าของนะครับ ทุกคนเป็นเจ้าของได้ด้วยเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านครับหน้าที่ของเราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูว่าหน้าที่เราทำอะไรทำไมทำยังไงถึงจะได้เหรียญมาครองนะครับ มาดูครับ เริ่มต้นจากการซื้อระบบ C3 เข้าไป 200 กว่าบาทนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ 200 แล้วนะครับ ต้อง 220 ถึง 250 แล้ว เพราะ BNB ขึ้นไปแล้วครับ เมื่อก่อนมัน 2,000ไอ้27,000 ตอนนี้เกือบ 30,000 แล้วขาดอีก 500อ่ะจะ 30,000 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจาก 200 กลายเป็น 250 ไปแล้วตอนนี้นะครับ อย่ายึดติดตัวเลขของเงินบาทนะครับ ให้ไปยึดติดที่ 0.0066 BNB ตรงนั้นที่เราต้องใช้จริงนะครับ ให้ไปยึดตรงนั้น อย่ายึดตัวเลขบาทนะครับ เพราะว่า BNB มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะทีนี้ซื้อระบบแล้วยังไงต่อ ก็เริ่มพาคนเข้ามาซื้อระบบครับ แนะนำให้คนเข้ามาซื้อระบบ อย่างน้อย2คนขึ้นไปครับ อย่างน้อยนะครับ2คนขึ้นไปมีเหตุผลว่าทำไมต้อง2คนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต่อนะครับ มันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมต้อง2คน ทีนี้พอแนะนำ2คนเข้ามาแล้ว เราก็ติดตามช่วยเหลือให้2คนนี้มี2คนเหมือนกัน แล้วทุกคนก็ทำเหมือนกันอย่างนี้ครับทำเหมือนกันแค่นี้แหละครับ ระบบมันให้ทำแค่นี้นะครับ ระบบต้องการคน เราต้องการเงินนะครับสองอย่างก็จับมือไปด้วยกัน มันก็จะไปด้วยกันได้นะครับ ทีนี้พอเราทำแบบนี้พาคนเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ พอป้อนข้อมูลเข้าไปในระบบปุ๊บระบบก็จะทำการคำนวณรายได้ให้เรา ระบบก็จะทำงานการรายงานผลในสิ่งที่เราทำให้เรารู้ทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็จะอัปเกรดนะครับ จะมีการอัปเกรดทั้งหมด 12 ครั้งนะครับ 12 ตำแหน่ง อัปเกรดให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปเก็บสะสมเงินเพื่อที่จะเอาไปอัปเกรดเหมือนที่ผ่านมานะครับ ระบบจะจัดการให้หมดทุกอย่างเลย เราลงทุนแค่200 กว่าบาทครั้งเดียวตลอดชีวิต ไม่มีการรักษายอด ไม่มีการรักษารายปี รักษาสมาชิกภาพรายปี ครั้งเดียวจบนะครับ ไม่มีอีกแล้ว ครั้งเดียวรู้เรื่อง <laughs> ครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ ทีเดียวจบเลย แล้วก็ระบบก็จะทำหน้าที่หลักของเขาก็คือโอน BNB เข้ากระเป๋า Wallet ให้เรานะครับ เมื่อเราป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ ระบบจะตอบแทนเรามาแบบนี้ดูครับทุกท่านครับ 2 รหัสแรกที่เราป้อนเข้าไป แนะนำเข้าไปในลิงก์ของเรานะครับ ลิงก์แนะนำของเรา เวลาเราสมัครเสร็จเราจะได้ลิงก์แนะนำมา เราก็เอาลิงก์ให้2คนแรกนะครับ2คนแรก ระบบจะคำนวณจ่ายให้เรา 10% นะครับ จาก2คนแรกนี้นะครับ ก็คือยังไง200คำนวณ 10% ก็คือ20 บาท40 บาท ใช่ไหมครับ 10% นะครับ2คน 10% ทีนี้2คนนี้ก็จะหักอีก 50% เนี่ยไปอัปเกรดตำแหน่งให้เราเป็นแรงค์ที่2อัตโนมัติเลยนะครับ ได้เงินค่าแนะนำ 10% แล้วก็ได้ขึ้นตำแหน่งแรงค์2คืออะไรครับ คือการปลดล็อกเพื่อรับรายได้ สังเกตว่าพอใครเป็นแรงค์2แล้วจะได้รับรายได้ทุกช่องทางเมื่อป้อนข้อมูลเข้าไปในระบบนะครับ เมื่อมีข้อมูลเกิดขึ้นในระบบ ระบบจะจ่ายทุกช่องทางสำหรับคนที่ขึ้นแรงค์2แล้วนะครับแรงค์1ได้แค่ค่าแนะนำคนแรกกับคนที่2แค่นั้น อย่างอื่นไม่ได้นะครับ โอเค ทีนี้พอแนะนำคนที่3เกิดอะไรขึ้น คนที่3เป็นต้นไปที่เราแนะนำเนี่ยนะครับ เราจะได้ 60% จากการแนะนำนะครับรายได้ 60% จากการแนะนำครับ อีก 40% ล่ะไปไหนก็ไปจ่ายในข้ออื่นๆเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตรงนี้ 60% แล้วนะครับ ใน2คนแรกก็ 60% นะครับเขาจะเอา 50% ไป up rank ให้เราแล้วก็ 10% จ่ายค่าแนะนำใน2คนแรก คนที่3เป็นต้นไปจ่าย 60% เลยนะครับโอเคเนาะ ทีนี้ พอเกิดการแนะนำบอกต่อกันนะครับแนะนำบอกต่อกันลงไปนะครับวันนี้ ได้มีโอกาสโทร คุยกับอาจารย์สุขเมืองจันทร์และอาจารย์สุขบอกว่า เอ๊ะน้องขึ้นตำแหน่งอะไรทำไมได้เงินเยอะจังนะครับปรากฏว่าเราก็อยากรู้นะว่าเอ๊ะทำไมมันได้เยอะนะครับ ไปไปมามาเราได้ข่าวดีครับทุกท่านที่เราเข้าใจว่าการ รายได้ของ Generation ได้แค่ 20% ทุกแรงในการอัพ ไปไปมามา โอ้โห พี่น้องครับ จากแรง5ถึงแรง12ได้ 30% ครับ ไม่ใช่ 20% ทุกแรงนะครับ ทุกท่านผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่า เราไม่เคยขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วก็ไม่เคยเอะใจนะครับแต่วันนี้ปรากฏว่าเฮ้ยเราเห็นว่า ทำไมได้เยอะจัง นะครับทำไมได้เยอะกว่า 20% เกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็เลยสอบถามเนาะ ปรากฏว่า ทุกท่านครับ แรงเมื่อ generation ที่1ของเรา จนถึง generation ที่12ของเราเนี่ยนะครับ คำว่า generation ทุกท่านรู้จักเนาะคนที่เราแนะนำก็คือ gen 1คนที่ gen 1ไปแนะนำเป็น gen 2อย่างนี้นะครับไล่ลงไปเป็น gen 3 gen 4แนะนำต่อกันไปอย่างนี้เนาะ ปรากฏว่าทุก generation เนี่ย เมื่อมีการอัพ rank 3กับ rank 4นะครับ ระบบจะทำคำนวณจ่ายให้เราอ่ะ 20% พอ rank 5นะครับมีการอัพ rank 5ถึง rank 12ระบบจ่ายให้เรา 30% ครับพี่น้อง โอ้ผมตบมือเลยวันนี้โอ้โหนี่มันสุดยอด นะครับ นี่แหละทุกท่าน ผมก็สงสัยว่าเอ๊ะ 20% ทำไมมันจะถึง40ล้าน ทำไมมันจะถึง38ล้าน40ล้านได้ยังไง ไปไปมาอ๋อ rank 5ถึง rank 12ที่มีการอัพใน generation ที่เกิดขึ้นนะครับ generation ที่อยู่ใต้องค์กรเรา ที่คนที่เราแนะนำไปเข้าไปบอกต่อกันนะครับ อันนี้หมายถึงสายเลือดเรานะครับ พอมีการอัปเกรด rank 5ไม่ว่า generation ไหนก็ตามนะครับใน12 generation เนี่ย อัพ rank 5ถึง rank 12เราได้ 30% ครับพี่น้อง เนี่ยถึงรวมแล้วได้40ล้าน ทุกท่าน ข้อนี้ได้40ล้านครับ ถึงบางอ้อเลยว่าทำไมรายได้อาจารย์สุขได้เยอะนะครับนี่คือเรื่องจริงเนาะที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ทุกท่านครับ นี่คือเด้งที่2จากการแนะนำ1คนนะ1สายเลือดเห็นไหมครับเราได้ตั้ง30ถึง40ล้านนะครับ เนี่ยจาก generation เนี่ยมีการ up rank 3 rank 4เมื่อไหร่เราได้ 20% มีการ up rank 5ถึง rank 12ได้ 30% นะครับตรงนี้นะเดี๋ยวผม จะเพิ่มสไลด์ให้นิดหนึ่งนะตรงนี้เดี๋ยวมีเวลาจะทำให้นะครับ เอาละในข้อที่3ครับทุกท่าน ข้อนี้ก็เกิดจากการแนะนำเนี่ยครับ เกิดจากการแนะนำตรงของเรานี่แหละนะครับก็คำนวณรายได้ของลูกในข้อที่เกิดจากผังองค์กรนะครับ ในผังองค์กรที่12ชั้นนะครับเกิดรายได้ขึ้น ลูกมีรายได้กี่บาท เราได้ด้วย 10% นะครับจากผังองค์กรที่เกิดขึ้น12ชั้นนะครับ ตรงนี้เอาความชัดเจนมาบอกกันอีกครั้งหนึ่งว่า อ๋อ เกิดจาก12ชั้น นะครับไม่ใช่เกิดจากค่าแนะนำไม่ใช่เกิดจากค่า generation หรือค่า ตรงนี้นะครับแต่ได้จากผังองค์กร ที่500ล้านนะครับเดี๋ยวจะพูดถึงผังนั้นให้ฟังนะครับแต่ขอให้รู้ไว้ว่าลูกเราได้จากผังนั้นน่ะ เท่าไหร่วินาทีใด เราได้ด้วย 10% นะครับ ทุกครั้งที่เกิดรายได้ขึ้นลูกได้เท่าไหร่เราได้ด้วย 10% ครับ เกิดจากผังตรงนั้นแหละนะครับไอ้ตรงผัง500ล้านน่ะ แสดงว่า ลูกเราเนี่ย แตะ500ล้านเมื่อไหร่เราก็ได้50ล้าน นึกออกไหมครับ นี่มันเป็นอย่างนี้ นะครับ ที่พูดถึงคือผังนี้ครับดูครับทุกท่านครับ รายได้จากข้อที่4นะครับรายได้จากคนที่อยู่ใต้องค์กรนะไม่จำกัดว่าเป็นลูกหรือเป็นใครก็ตาม ที่มาอยู่ใต้องค์กรเรานะครับฟังดีๆนะครับ ลูกหรือใครก็ตามที่มาอยู่ใต้องค์กรเรา12ชั้น การวางผังองค์กรก็คือ1แตก2นะครับ1แตก2นะครับทุกคน1แตก2เพราะฉะนั้น ตัวเราจะมีชั้นที่1คือ2คน แล้วก็กลายเป็น4คนในชั้นที่2ชั้นที่3ก็จะเป็น8คนชั้นที่4ก็จะเป็น16คน เป็น32 64 128 256ไล่ลงไปนะครับ จนถึง12ชั้น นะครับรวมแล้ว 8,190 รหัสนะครับ 8,190 รหัส ใครก็ตามที่อยู่ในผังนี้ไอ้ 8,190 รหัสนี้ ระบบจะคำนวณจ่ายเราทุกครั้งเมื่อมาตกใต้องค์กรเราในแรงหนึ่งนะครับในแรงหนึ่งจะได้ 0.0002 BNB นะครับ 8,190 คนรวมแล้วก็ประมาณณเวลานี้ปัจจุบันนี้นะครับ BNB ขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณ 50,000 บาทอ่ะตัวกลมๆเลยนะครับ ประมาณ 50,000 บาทครับจากเงิน200เราเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าใครมาอยู่ใต้องค์กรด้วยครับ เราได้ด้วย 50,000 เนี่ยครับ ทุกท่านว่าดีไป ได้ทุกเม็ดนะครับ ยังไม่พอ เมื่อ 8,190 คนนี้มีการอัปเกรด rank 2ถึง rank 12ทีนี้ มีการอัปเกรด rank 2ถึง rank 12เราก็ตามไปรับอีกเนาะตามไปรับแล้วรับอีกอ่ะเขาเรียกว่าไอ้คนเดิมๆนี่แหละไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่สายงานที่เราแนะนำนะแต่ว่ามาตกอยู่ในสายงานใต้องค์กรเรานะครับ เราก็ตามไปได้อีกครับ rank 2ถึง rank 12นี่ ตรงนี้จ่ายแบบนี้นะครับ rank 3ถึง rank 4นะครับ จะเอาไปอัปเกรด ถ้ามีการอัปเกรดระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ 8,190 คนนี้นะครับ rank 3ถึง rank 4นะครับ rank 3 rank 4นะครับ เราจะได้ 10% เข้ากระเป๋า wallet แล้วก็ 40% ไปเอาไว้ไปอัปเกรดให้เรานะครับนี่แหละครับรายได้การอัปเกรดตำแหน่งมันจะมาจากตรงนี้ทุกท่านครับ รายได้จากการอัปเกรดจะมาจากตรงนี้ rank 2 rank 3ถึง rank 4นะครับ จะหักไปอัปเกรดให้เรา 40% แล้วจะจ่ายเข้ากระเป๋า wallet ให้เรา 10% นะครับ พอ rank ที่5ถึง rank ที่12นะครับมีการอัพ rank เนาะทุกคนจะมีการอัพ rank ถึง rank 12นึกออกนะครับ 8,190 คนเนี้ย จะอัพถึง rank 12พอเกิดการอัพ rank 5ถึง rank 12ครับ ระบบจะหัก ไปอัปเกรด 20% แล้วก็จ่ายเข้ากระเป๋า wallet ให้เรา 20% พอเราถึง rank 12แล้ว นะครับหลังจากนั้น จะไม่มีการหักไปอัปเกรดครับ จะไม่มีการหักไปอัปเกรดหลังจากเราอัพ rank 12เสร็จนะครับจะไม่มีการอัพ rank แล้ว 40% จะถูกจัดเข้าไปในกระเป๋า wallet เราทั้งหมดเลย นะครับทำให้เรามีรายได้ข้อนี้17ล้านดอลลาร์ ท่านฟังทันไหมครับ เอาใหม่นะ เอาให้ชัดๆนะครับ ข้อนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะได้ยังไงกันแน่ จาก rank 2นะครับ rank 1 rank จาก rank 3ถึง rank 4นะครับ มีการอัปเกรด rank 3ถึง rank 4นะครับ ระบบจะเอาไปอัปเกรดหักไปอัปเกรดให้เรา 40% แล้วก็เอา 10% จ่ายเข้ากระเป๋า wallet ให้เรานะครับ ส่วน rank มีการอัพ rank 5ถึง rank 12 ระบบจะเอาไปใส่กระเป๋า wallet ให้เรา 20% แล้วก็เอาไว้อัปเกรดอีก 20% นะครับทีนี้หลังจาก rank 12 เป็นต้นไป ก็ไม่มีการหักไปอัปเกรดละ ก็จะเข้ากระเป๋าเราทั้ง 40% เลย เต็มๆเลยครับเนาะเต็มๆเลยนะครับ รายได้จากการอัพ rank ผู้แนะนำจะได้ต่อการอัพ rank 20% ทุกครั้งครับ ใครเป็นคนแนะนำคนนั้นได้ 20% ถ้าเขาอัพ rank 4 rank 5 rank 6 rank 7เราได้ทุกครั้งเลย 20% ไม่ใช่ได้เฉพาะครั้งแรกที่ได้ 60% นั้นนะครับ ไม่ใช่ได้เฉพาะ rank 1นะครับ ต่อไปท่านจะได้ทุก rank 20% ทุก rank เมื่อมีการอัปเกรดนะครับ สุดยอดไหมครับ ทีนี้ถ้าใครไม่อยากแนะนำคนก็เสียใจด้วยนะครับพานุพล 15 แล้วครับตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นอัพ rank เมื่อไหร่ 20% ครับ ท่านลองคิดดู rank 4 ใช้ประมาณ 3,000 ดอลลาร์นะครับ 3,000 ดอลลาร์ครับ 20% ท่านคิดดูเถอะ ได้เยอะไหม นั่นคือสิ่งที่เราต้องรีบทำครับทุกท่านโอเค ข้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสไลด์ให้ชัดเจนกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราเพิ่งได้รายละเอียดชัดเจนวันนี้นะครับ มันเกิดจากการที่รายได้เกิดขึ้นจริงครับ เราก็เอามาดูวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ติดตามดูว่าโอเคมันเป็นแบบนี้นะครับ รายได้ข้อที่6นะครับ คือการอัพ rank 4อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ใครขึ้น rank 4แล้วได้รับ 8.66 BNB ครับขึ้นยังไงก็ได้ครับ 2 วิธีคือใช้เงินอัพมือนะครับ กับใช้ระบบอัพให้นะครับ ได้ทั้ง 2 วิธี ขึ้น rank 4แล้วเข้าแถวรอรับเลยครับ รอรับทั้งหมด 6 รอบครับ รอบที่ 1นะครับจะได้มา 8.66 BNB นะครับ ตีเป็นมูลค่าเงินบาทก็ประมาณ 250,000 240,000 250,000 นะครับ เงิน 1,400 1,500 นะครับแลก 250,000 ถ้าใครไม่เอาก็ไม่ว่าอะไรครับ แล้วแต่นะครับ ใครไม่เข้าคิวเอาก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ครับเขาจะจ่ายทั้งหมด 6 รอบนะครับ รอบที่1นะครับ ทุกคนมาเข้าคิวเนาะคนที่ขึ้นแรง4ปุ๊บจะจัดเข้าคิวตามลำดับเลยนะครับ ตามลำดับมารับในกระเป๋าในเลเวลที่ 1 ก่อนในก้อนที่ 1 ก่อนคือ 0.0243 นะครับรับแล้วก็ไปต่อคิวใน เลเวลที่ 2 ครับ นะครับ ไอคนต่อไปก็มารับเลเวล1นะครับ rank เลเวลที่ 2 ถ้าได้รับแล้วก็ ไปเข้าคิวเลเวล3ต่อ นะครับทุกคนจะทำแบบนี้ทำเหมือนกันครับ ได้เลเวล1ก็ไปต่อคิวเลเวล2ได้เลเวล2ก็ไปต่อคิวเลเวล3ได้เลเวล3ก็ไปต่อคิวเลเวล4ไล่ไปแบบเนี้ย นะครับจนไปต่อคิวจน ในเลเวลที่6ครับ ทุกคนก็จะได้ ตามนี้เลยมันก็จะจ่ายเข้ากระเป๋าเราตามนี้เลยครับ นะครับ ขอให้ขึ้นมาเรียงคิว รับรายได้ ในแต่ละเลเวลแบบนี้นะครับ เอาละอันนี้คือการขึ้น rank 4ไม่มีเงื่อนไขนะครับขึ้นแล้วก็มาเข้าคิวรับเลยนะครับ ต่อไป ในข้อที่7ครับ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ rank 8ถึง rank 12นะครับขึ้นแล้ว ขึ้นไปรับ all sale นะครับรายวัน จนครบ 400% ครับ หมายความว่ายังไงหมายความว่าระบบจะจ่ายให้เราทุกวันเลยวันละ 3% ครับ rank 8 3% rank 9 3% ตรงนี้แทบไม่ต้องพูดอะไรเลยครับท่านขึ้นไป rank 8เมื่อไหร่ท่านก็ไปเปิดดูในระบบเลยว่า rank 8วันนี้ได้เท่าไหร่ rank 9ได้เท่าไหร่มันจะบอกไว้ในระบบเลยครับ นะครับไม่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ได้เท่าไหร่ระบบมันบอก อัตโนมัติไว้แล้วนะครับ แล้วเรามีหน้าที่รับถึงแค่ 400% แค่นั้นแหละจบแล้วครับ ท่านว่าเยอะไหม นะครับทำธุรกิจอะไรให้ได้เงินกำไร 400% ครับอันนี้พูดถึงข้อเดียวนี้ นะครับ ก็ถือว่าเยอะ นะครับในการรับ all sale 400% ตรงนี้นะครับทุกท่าน rank 8ถึง rank 12ขึ้นไปรับ all sale รายวันครับ เนาะโอเคก็ประมาณนี้ทุกท่านนะครับแผนการตลาดมีประมาณนี้ครับนี่คือทำแล้วได้ผลประโยชน์ยังไงนี่คือคำตอบนะครับ ทีนี้ มาดูครับการขึ้น rank 1กับ rank 4มีผล อย่างไรนะครับทุกท่านมาดูนะ การเริ่มต้นของเราแน่นอนว่าบางคนมีเงินนะครับ ผมก็แนะนำเนาะว่า ถ้ามีเงินเข้าคิวรับ 250,000 ก่อนเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่า ก็ 1,500 บาทครับ แลกกับ 250,000 ท่าน ถ้าท่านโอเคก็ขึ้นนะครับ ถ้าท่านไม่โอเคไม่ไว้ใจระบบก็ไม่ต้องขึ้นครับไม่มีใครว่าอะไรนะครับใครมาถึงก่อนก็เข้าคิวก่อนแค่นั้นเองครับ ส่วนใครไม่เข้าคิวก็ไปรอคิวในอนาคต ก็แล้วกันเพราะถ้าเวลาเราแนะนำคนระบบก็อัพเราขึ้นแรง4ไปรอคิวอยู่ดีครับ ยังไงก็ต้องเข้าคิวอยู่ดีครับ จะเข้าคิววันนี้หรือพรุ่งนี้ท่านก็เลือกเอานะครับผมพูดแบบนี้เพราะว่าการที่มาแรงหนึ่งเนี่ยมันใช้เงินประมาณ250นะครับตรงนี้เราจะขึ้นแรง4ได้ก็ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงเหมือนอาจารย์พานุพลครับอาจารย์พานุพลก็จาก200เหมือนกันครับ ก็ระบบอัพให้นะครับเป็นแรง4เป็นแรง5เป็นแรง6ตอนนี้เป็นแรง7แล้วนะครับระบบอัพให้เป็นแรง7นะครับ แล้วก็สะสมจะขึ้นแรง8นะครับสะสมไว้ได้ครึ่งทางแล้วนะครับเหลืออีกนิดหน่อยก็จะขึ้นแรง8นะครับ แล้วก็การขึ้นแรง4เนี่ยมันใช้เงิน BNB ประมาณ 0.04539 นะครับนี่ผมเผื่อค่าแก๊สไว้แล้วนะครับ ทั้ง4แรงนะครับรวมแล้วประมาณ 1,500 บาทนะครับทุกท่านใช้เงินประมาณ 1,500 บาทผมบวกค่าแก๊สแล้วก็เผื่อมันเหลือในระบบไว้ให้ด้วยนะครับ ประมาณ 1,500 บาทนะครับ เอาละ การตัดสินใจก็อยู่ที่ท่านผมก็ทำได้แค่มาชี้แนะแนวทางนะครับว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรทำได้อะไรไม่ทำไม่ได้ก็อยู่ในดุลพินิจของท่านเองนะครับอันนี้คือการเริ่มต้นนะครับการเริ่มต้นว่าเราจะเข้ามาในแรง4หรือเข้ามาแค่แรง1ก่อนนะครับก็แล้วแต่เราตัดสินใจเอาอันไหนมันคุ้มค่าอันไหนมองแล้วว่าโอเค อย่างน้อยๆก็ เขาเรียกว่าอะไรภาษาชาวบ้านก็เรียกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดนะครับ อย่างน้อยก็ได้ 200,000 ไว้ก่อนในมือก็ยังดีนะครับ ถ้าใครไม่เอาก็รอเข้าคิวตอนที่ท่านสร้างองค์กรได้ถึงแรง4ก็แล้วกันก็ไปเข้าคิวตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็ให้คนอื่นเข้าคิวรอท่านก่อนนะครับ จะได้ช้าได้เร็วทุกคนได้เหมือนกันนะครับอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่การสร้างชุมชนให้มากพอนะครับถ้าไม่มีชุมชนเกิดขึ้นเลย ก็ไม่มีรายได้ที่จะเอามาจ่ายให้พวกเรานึกออกไหมครับเพราะที่ผมบอกครั้งแรกว่าระบบต้องการคนต้องการ user นะครับเข้าไปป้อนเข้าไปในระบบ เราต้องการเงินระบบก็ป้อน ประมวลผลในสิ่งที่เราทำนะในสิ่งที่เราป้อนเข้าไปนะครับระบบก็ประมวลผลออกมาเป็นเงิน BNB ให้เรา ต่างคนต่างจับมือไปด้วยกัน ทั้งระบบและก็พวกเราจับมือกันไปครับ ถ้าเราสร้างคนเข้าไประบบก็ประมวลผลเงินออกมาให้เรา ถ้าเราไม่สร้างเงินเข้าไประบบก็ไม่ประมวลผลเงินออกมาให้เราเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของงานนี้ไม่ใช่เงินที่จะเอามาซื้อแรง8แรง9แรง10ครับไม่ใช่ครับ อยู่ที่การสร้างชุมชน ถ้าใครเข้ามาแล้วคิดจะเอาเปรียบเพื่อนก็ ก็ไม่ควรเนาะแต่ถ้าเข้ามาแล้วมาเอาอย่างน้อยๆ2คนน่ะช่วยกันสร้างชุมชนเพราะเรื่องนี้ทุกคนเข้าใจเนาะผมเชื่อว่าทุกคนเข้าใจว่าเข้ามาแล้วต้องแนะนำ2คนเป็นอย่างน้อยนั่นคือหน้าที่ของเรานะครับทุกท่านครับโอเคครับวันนี้แผนการตลาดนะครับก็โอ้ใช้เวลาดีมากเลยครับยังไม่ถึงเวลาเหลือ3นาทีนะก็ยังมีเวลาให้ท่านถามอีกสัก 2-3 คำถามได้นะครับเอาละ พานุพลฉ่ำสันเทียนะครับก็มีความรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากนะครับกับระบบนี้ C3 นะครับแล้วตัวผมเองก็เข้ามาลุยแบบ 100% เต็มนะครับไม่มี 50% หรือไม่มี 60% นะครับผมมาลุย 100% เลยครับไม่เผื่อใจไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะผมเห็นแล้วว่าระบบนี้ทำเงินได้จริงและช่วยคนได้จริงครับผม 100% เต็มครับเต็มปากเต็มคำ 100% ครับทุกท่านครับวันนี้ภานุพลได้มีโอกาสมาแบ่งปันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างองค์กรตรงนี้นะครับให้เกิดชุมชนที่มากพอเพื่อให้พวกเราได้มีรายได้เป็น BNB มาถือครองกันไว้นะครับเผื่ออนาคตวันในวันหนึ่ง BNB ขึ้นไปตามที่คาดการไว้เราก็จะได้มีรอยยิ้มกันทุกคนนะครับใครยังไม่สร้างองค์กร